งานพา่อกำน,นันเนี่ยคนมาเป็นพันแน่นอนคนยิ่งมาเยอะ <c oughs> งานก็ยิ่งใหญ่โว้ยพ่อพ่อพี่นวลทองหรือป่านวนวลบันทองอยู่ลูกเดี๋ยวเองจะมีน้องวราฉันอยากกลับไปคลอดลูกที่บ้านน่ะลูกของกูมันก็ต้องคลอดที่บ้านกูนี่แหละไอ้บัวมึงจะกลับไปคลอดบ้านมึงทำไมลูกควายมึงเนี่ยมันจะมาสำคัญกับลูกกูได้ยังไงวะ <c oughs> ก,กูไม่กำน,นันแล้วเว้ยแล้วถ้ากูคุมลูกบ้านอย่างมึงไม่ได้ใครหน้าหลานจะมันับถือกูวะมันถึงกำหนดชำระกำนันแล้วไปบ้าน อหนอมไอ้หนอมมึงจะฆ่ากมเหรอมึงถือมีดทำไมมึงถือมีดทำไมมึงจะไอ้หนอม ที่แล้วอะ่ะฉันอาจจะเคยทำร้ายทำลายชีวิตพี่เอาไว้ชาติเนี้ยฉันถึงต้องมาลำบากแบบนี้ไง,งล้มควายบวชลูกซีรีส์นิทานกรรมเร็วๆนี้